พูดถึงความคืบหน้านะคะก่อนหน้านี้เรารายงานกันใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะคะแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก่อนหน้านี้โดนหลอกมาแล้วนะคะที่มีแม่ค้าเขาไปซื้อแล้วก็ไปประมูลมาปรากฏว่าแรกๆเนี่ยนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้สินค้ามาดีหลังๆนี่เชิดเงินไปนะคะมีผู้ที่เสียหายไป
ครับ
สี่สิบ กว่ารายด้วยกันตอนนี้ค่ะที่ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทเขาก็เตรียมจะเรียกผู้ต้องสงสัยสองคนเนี่ยนะคะมาให้ปากคำเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามประเด็นร้อนกับคุณชนทิชารอดกันภัยค่ะ
นางสาวปิยพรลีลาพร้อมผู้เสียหายจำนวนหนึ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจปอท หลังอ้างว่าถูกนางสาวเจตยารัตน์ทรัพย์พัฒน์และนางสาวฤทธดานาคประนินโกงการประมูลกระเป๋าแบรนด์เนมผ่านทาง Facebook ผู้เสียหายอ้างว่าพฤติการของผู้ต้องสงสัยทั้งสอง จะเข้ามาเปิดประมูลกระเป๋าผ่านทางแฟนเพจ Crazy Brand Name ใน Facebook โดยเปิดประมูลครั้งละไม่เกิน สองร้อย บาท กระทั่งได้ผู้ชนะการประมูลซึ่งสิ้นสุดการประมูลอยู่ที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ซึ่งผู้ประมูลจะโอนเงินก่อนที่จะอ้างว่ากระเป๋าส่งมาให้ แต่เมื่อผู้เสียหายโอนเงินกลับไม่มีการส่งกระเป๋าให้ตามที่ตกลงกัน
ใบที่สี่ เป็นเบาๆเหมือนกันนะคะคิดเหรอคริสตัลรุ่นนี้สามหมื่น ค่ะ มีใบนี้แหละที่เราเอะใจเพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นกระเป๋าเบาๆเขามีสินค้าในสต็อกอยู่แล้ว ไม่ต้องรอแบบสั่งแล้วได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ใบเนี้ยที่เราเราเราเอะใจเราไม่ได้ของ ระยะเวลาประมาณสิบแปดมีนาค่ะ รู้เรื่องก่อนสงกรานต์อ่ะ วันที่วันที่เดินทางกลับบ้านสิบเอ็ด สิบเอ็ดเมษายนวันที่แจ้งความรู้เรื่องวันนั้นก็ก็ก็บุกถึงบ้านเลย วันที่สิบเอ็ดรู้เรื่องปุ๊บก็บุกเลย
เจอใครบ้างคะ
เจอเจ้าของเพจเจ้าของที่เป็นเจ้าของเพจตัวจริงเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ Facebook ตัวจริงแล้วก็เป็นเจ้าของเลขที่บัญชีตัวจริงแต่ไม่ใช่คน คุยกับเรา คนที่คุยกับเราใน inbox เป็นอีกคนหนึ่ง
อืม อืมเขาเจอแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็ เขาก็บอกเขาไม่ได้ทำเขาไม่เขาไม่ไม่ทราบเรื่องมีคนมายืมมาเอาบัญชีเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช่นเดียวกับอารีนันท์ธรรมคูปรัดที่ถูกสองผู้ต้องสงสัยโกงค่ากระเป๋าเช่นกันหลังเธอเคยนำกระเป๋าแบรนด์เนมจำนวนสามใบไปฝากขายหน้าร้านของเจตยารัตน์ย่านถนนสุขุมวิท ยี่สิบสาม แต่เมื่อกระเป๋าขายได้กลับไม่ได้เงินคืน
นี้พอเรามีกระเป๋ามือสองเออกระเป๋าส่วนตัวของเราสามสี่ใบเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินบ้าง แต่ไม่ได้ซื้อขายในเฟซนะ พี่ พี่หาร้านที่มันเป็น ร้านรับซื้อขายของมือสอง ก็ไปเจอในเฟซนี่แหละว่ามีหน้าร้านอยู่ตึกเอ็นดิเชนที่สุขุมวิทยี่สิบสาม พี่ก็ walk in เข้าไปฝากกระเป๋าไว้สี่ใบ นะคะมูลค่าก็หกเจ็ดหมื่นอะ หมายถึงมูลค่าที่เราจะต้องขายได้นะประมาณหกเจ็ดหมื่น จากนั้นเสร็จก็ปรากฏว่าไปเจอในเฟซว่าเขาประมูลแล้วก็ ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่โอนเงินให้ พี่ก็ทำการทวงพอสักระยะหนึ่งประมาณครึ่งเดือนเองมั้งเดือนหรือครึ่งเดือนเนี่ย ก็มี ประกาศในเฟซหมายถึงว่าผู้เสียหายท่านอื่นเนี่ยเขาก็ประกาศในเฟซว่า ใครที่ทำการซื้อขายคนคนนี้ให้รีบไปแจ้งความด่วนเพราะโกงแล้ว
ผู้เสียหายยังบอกอีกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้จึงสอบถามไปยังสมาชิกคนอื่นๆกลับพบว่ามีสมาชิกอีกกว่า ห้าสิบ คนที่ไม่รับสินค้าเช่นเดียวกันโดยสูญเงินไปแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทในช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้ว่าผู้ต้องหาจะถูกดำเนินคดีฉ้อโกงแล้วแต่ก็ประกันตัวออกมาเพื่อก่อเหตุซ้ำอีก พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอผู้กำกับการสองบกปทกล่าวว่าลักษณะการหลอกซื้อสินค้าโดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนมผ่านทางโลกออนไลน์ตำรวจได้รับการร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องซึ่งส่วนใหญ่มีพฤติการจะส่งสินค้าให้ผู้เสียหายตายใจก่อนที่ครั้งต่อๆไปจะไม่ส่งสินค้าตามการตกลง โดยประชาชนสามารถตรวจสอบการซื้อสินค้าผ่าน website ก่อนตัดสินใจซื้อเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้
คืออย่างแรกเลยนะฮะ website เนี่ยควรเป็น website ที่จดทะเบียนถูกต้องกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้ว เราต้องดูความน่าเชื่อถือของตัวผู้ขายว่าเขามีความน่าเชื่อถือขนาดไหน แล้วก็จะให้ดีเนี่ย ตรวจสอบใน Google ดูก่อนนะครับ ชื่อร้าน ชื่อคนขาย หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัญชีที่โอนนะครับ ว่าเคยมี list ในการโกงไหม เคยมีการมีคอมเมนต์ มีเว็บบอร์ด เคยด่า เคยตำหนิอะไรเงี้ย เป็นข้อมูลไหมว่าเขาเคยหลอกคนอื่น เราจะได้รู้ตัวแล้วก็ไม่ไปซื้อของของเขาอะครับ เพราะมันเป็นเรื่อง การไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าซื้อของผ่านระบบอีคอมเมิร์ซนะครับ อยากให้ยื่นหมูยื่นแมวนะครับ เพราะเพราะส่วนใหญ่คนร้ายเนี่ยจะโน้มน้าวทุกวิถีทางให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามาก่อน เมื่อโอนเงินเข้ามาแล้วเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยเขาก็จะติดต่อไม่ได้มั่งหรือโยกโย้อะไรต่างๆเนี่ยครับ
ผู้กำกับการสองปอทยังแนะนำอีกว่าหากประชาชนซื้อสินค้าผ่านทาง website แล้วก็ให้เก็บหลักฐานการโอนเงินและการสนทนาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความได้หากเกิดเหตุฉ้อโกงกัน โดยสามารถเข้าแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท ซึ่งสำหรับคดีนี้ตำรวจจะสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดก่อนเรียกตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ชนทิชารอดกันภัย NOW ยี่สิบหก รายงาน
ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยสำหรับใครที่ซื้อของออนไลน์นะคะนับจากนี้ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วก็ทุกครั้งที่มีการโอนเงินเก็บสลิปให้ดีเพื่อเป็นหลักฐานต่อไปค่ะ